วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ อาการรถเวฟ110ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ชอบเดินเบาแล้วดับนะครับ เวลาเดินเบามันเหมือนมันจะดับนะครับ บางครั้งก็ดับนะ สังเกตดูรอบเครื่องนะครับ มันเหมือนจะดับแลไม่ดับแลนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราปรับสกรูเดินเบาตรงนี้นะ มันไม่ตอบสนองนะครับ จะปรับซ้ายปรับขวา ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆเลย มาแนะนำนะวิธีการแก้ไขนะก็คือปรับโหมดน้ำมันนะครับ จะเป็นตรงนี้ ปลั๊กตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดก่อน พอถอดออกมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีการปรับนะครับ เราจะใช้เป็นปลั๊กนะครับ ในการปรับโหมดนะครับ กดไปที่สวิตช์ลูกขีดเอาไว้นะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กตัวนี้เข้าไป เสียบคาไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ไปบิดคันเร่งค้างไว้ แล้วเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟมันจะกระพริบนะครับ เป็นจังหวะหนึ่ง เดี๋ยวนะ รถนี้เหมือนติดโค้ดมาแล้วเปล่า 2 1 2เพราะมันเคยติดโค้ดรหัส12มา เป็นโค้ดเก่านะ ก่อนจะปรับโหมดก็ต้อง ลบโค้ดก่อน เดี๋ยวจะมาลบโค้ดก่อนนะ วิธีการลบโค้ดนะครับ คือเปิดที่กุญแจนะครับ ไฟนะมันจะกระพริบเป็นรหัสโค้ด12นะตัวนี้คือรหัสโค้ดเก่า ที่มันเคยติด วิธีการลบนะครับ เรามากดสวิตช์ตรงนี้ กดไปที่รูปวงกลมแล้วกดมาที่รูปขีดภายใน5วินะ ไฟตัวนี้มันจะกระพริบรัวๆนี่นะ เป็นการลบโค้ดเสร็จสิ้นนะ วิธีเช็คอีกรอบหนึ่งก็คือดับสวิตช์กุญแจ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจมาใหม่ ไฟจะต้องติดค้างนะ นี่ อันนี้ก็แนะนำวิธีการลบโค้ดไปด้วยเลย อันนี้คือลบโค้ดเสร็จสิ้นไม่มีโค้ดแล้ว เราก็มาดูการปรับโหมด บิดคันเร่งค้างไว้นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟมันจะกระพริบนะครับ พอมันกระพริบเริ่มผ่อนคันเร่งลงนะนี่ผ่อนคันเร่งลง เป็นรหัส1นะครับ ก็คือลบโค้ดปรับโหมดเสร็จสิ้น อันนี้ ไปดูกันเลย เราจะมาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับผม สังเกตดูรอบเครื่องนะครับ มันจะสูงขึ้นมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตดู นี่ครับผมวิธีการแก้ ส่วนใครนะครับสนใจนะครับปลั๊กตัวนี้นะก็มีขายอยู่นะ ที่รูปตะกร้าตรงนี้เลย ถ้าสนใจประมาณนี้ครับผมเป็นปลั๊กรุ่นใหม่นะครับพวก Wave 110i 2021 ถึง 2024